แต่อยู่กับ Dead by Daylight ค่ะ วันนี้เรามาเล่นตรีมเออ มาในช่วงคริสต์มาส แล้วมาอยู่ใน map อะไรเนี่ย ไม่คุ้นเลยอ่ะ แอเลี่ยนเหรอ ประเด็นคือ หาทางออกยังไงก่อน เอ้ยไม่ใช่ก่อน เล่นยังไงก่อน ว้ายโอ้โห sorry <laughs> หนีเลยค่ะ ดิฉันหนีเลย โอ้มีประตูคริสต์มาสตรงนี้ และ map อย่างมืดนะบอกไว้ก่อน map มืดมาก เราค่อยๆแล้ว เอ้า เดี๋ยว ยืนในตรงนี้ค่ะ อุ้ย แม่ง กองกองมากองกอง ไปละกองกอง อุ้ย เล่นไงอ่ะ กองกองมา ขออนุญาตนะคะ อ้าว ขอโทษที <laughs> กองกองมา เปไม้หมดแมปค่ะ ไงคะ อ้าว เขาไปทางนู้นแล้ว <laughs> เราลากมาหาเพื่อนนะคะ เป็นคือไม่ใช่อะไรหรอก quest เราคือซ่อมเครื่อง ฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือซ่อมแซม <laughs> เสร็จวันไหนก่อนอันดับแรกเลยนะ เสร็จเมื่อไหร่ก่อน ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อุ้ยแม่งมาแล้ว ข้างๆนี่เอง อุ้ยเจ็บ โหติดกระดูกหักด้วยอ่ะ กระดูกหักอ่ะ กระดูกหักแม่ อุ้ยโดนเลยคิวแรก บึม ไปก่อนนะ มันตามมาอยู่ ผมมันกองกองมาอยู่ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว มาเปไม้หมดแมปค่ะ ไม้หมดแมปมีอยู่จริง <laughs> โอ้ยโอ้ยคริสต์มาสคริสต์มาสอย่าบัง มา หมดแมปมีอยู่จริงค่ะ บอกเลย ไหนเอ่ย อุ๊ย กล่องพยาบาลไม่พออ่ะ มานี่หน่อย ฮิวเร็ว ฮิว ฮิว คือตอนนี้ nerf เอฮิวมันโดน nerf อ่ะ ฉะนั้นเราหาเพื่อนช่วยดีกว่า อันนั้นเขาจุกอยู่หรือเปล่าวะ ใช่ไหม น่าจะใช่ โอเค มาพร้อมกันพร้อมเพียงสามัคคี อ้าว อีนี่จะวิ่งอยู่ไหนอ่ะ อย่าวิ่งดิ อีนี่นี่ เดี๋ยวเนี่ยทางตันนะเนี่ย โอเค ไปแล้ว มาเดี๋ยวไปช่วย เออบล็อกทางให้นะคะ เอาเขาไปทางนู้นแล้ว <laughs> เอาไปทางนู้นไม่เป็นไร เรามาทางนี้ต่อ มาเครื่องใหม่เลยก็ได้ เราโดนแขวนไปแล้วหนึ่งนะ เออยังไม่ได้แขวนนี่หว่า โดนช่วยเหลือลืม มันต้องซ่อมช่วยเหลือพวกเขาหน่อยนะคะ <laughs> เสร็จแค่เครื่องเดียวเอง โอ้แต่คนเยอะอยู่จังมันเยอะจังตรงนั้น ไปฮิวดีไหมเนี่ย กำลังดูถ่ายทอดสดค่ะ ส่วนเราซ่อมค่ะ โอเค ทางนั้นเขาช่วยแล้ว มาเราเราบทสาวสวยด้วยกัน เออ <laughs> ซ่อมแซมเครื่อง อันนั้นเอาแถบนี้ให้เสร็จก่อนเลยแล้วกัน โอ้โอ้ <laughs> กำลังดูภาพกีฬามันๆ เขามาทางนี้แล้ว และฉันเล่นไม้ไปเกือบหมดแล้วนะคะ อ้าว เวลา เขาอุ้มไปแล้วนะคะ ทุกคนนั้น และเป็นตัวกระดิ่งด้วย ซึ่งมันมันกองกองอีกทีต่อหน้าเราก็เจ็บหน่อยนะคะ เอ้ามันเจอตัวหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม น่าจะใช่ นั่นไงล้มไม้เรียบร้อยแล้ว อีกคนไปช่วยสิ เอ้า แล้วซ่อมด้วยนะ เดี๋ยวเราไม่เราไม่ช่วยเขาหรอ ขายเฟสเหรอคะ เอาอีกคนไม่ช่วยอ่ะ <laughs> ไปแล้ว ขออนุญาตเลย ซ่อนก่อน ขายเฟสค่ะ <laughs> มีคนขายเฟสแล้วหนึ่ง ตรงนู้นเลยเหรอ เผื่อมีบาร์บีคงบาร์บีคิวมา โดนขายเฟสค่ะ ล่าสุด มาแล้วจ้า ขออนุญาตแลลาคริสต์มาส เอาเอาอย่าเนี่ยมันชอบวิ่งฉันเอาคิวมาเพื่ออะไรคะเนี่ย จะวิ่งทำซากอะไรเนี่ยยศ วิ่งทำไมอ่ะ เอ้า อีนี่กวนประสาทอ่ะอ่ะโอเคสงสัยไประเบิดมั้ง quest เขาแหละ แล้วฉันหยุดมันทางนี้ละกันนะคะมาช่วยฮิวดีกว่า มา ฉันมาแล้ว รับบทแม่หมอเหมือนเดิม <laughs> ไม่ว่าไปที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรดิฉันก็ต้องรับบทเป็นแม่หมอนะคะ กูจะเก็บค่าปฐมพยาบาลให้แพงๆซะเลยนี่ คือไม่ค่อยมีคนเอาใส่ support มาเอ๊ะลงไปไงวะ อ๋อนี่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  อ้าวตุยซะแล้ว อ่ะหยุดเออ อืมมันชอบหนีจัง <laughs> แล้วมันวิ่งสกไกลด้วยนะโอ้ยเสียเวลาไหมเนี่ย เอาฮิวเร็วมานะ เอามาช่วยแบบดีๆเลย วิคนนั้นโดนเฟสสองแล้ว โอเค คนนั้นโดนเฟสสองแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องไปบล็อกคนนั้นหน่อย แล้วเขาไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย นั้นฉีกเลยละกัน แล้ววิ่งสวนค่ะวิ่งสวน คนนี้สองทีแล้วคนนั้นก็สองทีโอ้เรายังไม่โดนอะไรเลย <laughs> ฉันไม่ชอบเลยอีพวกนี้มันชอบวิ่งอ่ะ วิ่งไปหลบไปฮิวมั้ง แต่มันทิ้งรอยเท้าว่ามันก็เลยเสียเวลา ไหนเอ่ยไหนเอ่ย มาหรือยังน่าจะยังนะ โอเค ฉันต้องเอาแบบฮิวแบบสุดพลังมาแล้วแหละดูทรงละ เปิดพื้นฐาน เดี๋ยวต้องช่วยบล็อกคนนั้นก่อน ตึกตึกมายังตึกตึกป้องป้องต้องช่วยบล็อกแล้วนะไม่งั้นอุ้ยดอก นี่ เอ้า เอ้ายังไงกันแน่ มันใช้กูฮิวไหม เขาปองปองอยู่ข้างหลังอะโอเค คนนู้นโดน พวกนี้แม่งเล่นกับเวลาจริงๆโอเค เรียบร้อย โอ้ล้มเหมือนกันเหรอ อันนั้นฉันขอเนียนกันละกันขออนุญาตเนียน เป็นที่มืดๆหน่อยอะไรอย่างงี้ อยู่ไหนวะ โอ้อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ไปไหนแล้ว <laughs> ขออนุญาตซ่อนค่ะ ไม่ใช่เฝ้าแม่งหน้าตรงนี้นะจบเลยนะ มาค่ะมาค่ะฮิวดิฉันไปบล็อกพวกนั้นก่อนอันดับแรก ไม่รู้ใครโดนตีเลยอ้าวโอ้ยังยังยัง ยังหาไม่เจอเนาะ เปิดที่ดีที่สุดค่ะฮิว <laughs> ไม่ต้องเล่นกล่องแล้วมีไฟฉายเหรอหรือว่ามันเปิดแล้วได้ระเบิดบึ้ม เออ ว่าแต่ประทัดเออเดี๋ยวก่อนนะ เครื่องอ๋อนี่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  มา ช่วยซ่อมช่วยซ่อม เดี๋ยวจะต้องไปยืนใกล้ๆนะเรา perk ที่ทำให้ฝั่งตรงเออเพื่อนร่วมทีมมันแบบทำเร็วๆรวดเร็วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ๊ยคนนั้นโดนตายแล้วไปช่วยบล็อกดีกว่า เฟสสุดท้ายแล้วด้วย เดี๋ยวช่วยบล็อกค่ะ ดิฉันบล็อกให้ <laughs> บล็อกสองทีด้วยซ้ำอ่ะทีเดียวไม่ได้ด้วย จะทำอะไรก็ทำเร็วๆโดดไหม โอเคอ้าวอุ้ย โนวันเหรอ อุ้ยโดนโนวันล่ะ <laughs> ทำลายโทเทมให้หน่อยสิ มันมีโทเทมปะนะ มันมีโดวันด้วยอยากได้โทเทมเอ้ยทำต้องพังโทเทมไม่ใช่อยากได้โทเทมสิ ต้องหาโทเทมพังนะเนี่ย ไม่งั้นตาย ตายยกตี้แน่ ปองปอง <laughs> โดนเฝ้าเลย ตายแล้วแม่หมอโดนเฝ้าค่ะ น่าจะโดนปล่อย น่าจะโดนทิ้งนะ ดูทรงแล้ว โดนทิ้งแน่เลย เพราะว่าแม่งโนวันใส่หน้าเรา เปิด เออ เปิดทันไหมน่ะ ประเด็นฝั่งตรงข้ามอ่ะ อุ๊ย เขามาช่วยเราค่ะ ไม่รู้ว่าโดนตีก่อนหรือเปล่านะ อันนี้ <laughs> โนวันน่ะ <coughs> ต้องหาโทเทมพัง ไม่ ไม่หลุดด้วย <laughs> แย่แล้วไม่หลุดด้วย โอเค ตวีสองค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถูกประเคนเลย ไม่รู้นะว่าโดนโดนโนเออโนโนวันมา โอเค รอบนี้ถูกบูชายันเรียบร้อยจ้ะ สแควร์รูทไปเลย เปลี่ยนตัวละคร ตัวหลักเรา <laughs> มา เริ่มค่ะ น่าจะโชคดีขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ฮิวไหม เอามาแบบชุดใหญ่จัดเต็มมากอันนี้ จัดหนักมาก โอ้โห มาถึงก็ไอ้นี่แล้วเหรอ มาถึงก็ไอ้ตัวนี้แล้วว่า ไอ้ตัวฟัน คือเสียงมันซิกเน่มากเลยนะ signature มาก เก็บก่อน อ้าว ไม่ ไม่ นี่ น่าจะ อ๋อ บาดเจ็บแล้วเหรอ โอเค ทางนู้นเขาบาดเจ็บแล้ว เดี๋ยวไปช่วยก่อน เราเป็นสาวสวย เขาน่าจะตีจะแตกเหมือนเดิมเนาะ แบบเร่งความเร็วอะไรอย่างงี้ ระวังหน้ามืดตายนะน่ะ อ้าว ไม่รักษาด้วย อ่ะ นะช่างมัน รางวัลหน้ามืดตายนะคะ ระวังด้วย โห เขาเก็บสแต็กนี่เองนะ วิ่งเร็ว เดี๋ยวสักพักก็คงแบบไล่ตีไล่ฟาดไล่หวดนั่นแหละ จากที่เก็บขาแมงมุมเสร็จ มานี่มา เราจะวิ่งฮิวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตุยนะ เดี๋ยวตุย ฟุตฟูก่อน เดี๋ยวคนนี้หน้ามืดตาย เออยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จโอ้ย รีบเหรอ <laughs> มันลืมไปหรือเปล่าว่ามันมีสถานะหน้ามืดอยู่อะ เล็งเชียร์ นี่ก็รีบนี่ก็รีบรักษาให้ก็อืมนะ มันไม่สนใจเลยทั้งสิ้น เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ อยู่นู่นเลยเหรอ โอเคอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวขอย้ายวิ่งขอบแมป killer อยู่ไหนเอ่ย วิ่งตามหาเราอยู่หรือเปล่าวะ มันน่าจะวิ่งตามหาเราอยู่นะ โอเคมาช่วยเลย แล้วก็ฮิวทันที อ้าวอีนี่วิ่งอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวฮิวสาวหมด เดี๋ยวฮิวสาวหมด แล้วแล้ว โอ้โหแล้วแล้วแล้วมาโซนตรงนี้ทำไมเนี่ย <laughs> คือตรงนี้มันเป็นโซนที่แบบว่ามันไม่มีไม้นะ หนีไม่ได้นะเนี่ย มาผิดโซนซะงั้น คุณลูกค้านี่แล้วก็ โอ้มีคนมา ว้าย มันมาแล้วโอ้วิ่งเร็วด้วยแม่งเก็บสแต็กมานั่นเอง ไปละเดี๋ยวเราไปช่วยตรงนู้นก่อน เน้นฮิวค่ะเน้นฮิว เป็นทุกเกมเลยนะรู้สึก คือไม่มีคนอื่นเขาแบบว่าเล่นสายฮิวไงเราเล่นสายฮิวเอง มาแล้วค่ะมารักษาแล้วค่ะแม่หมอมา ไม่ค่อยมีคนเล่นสายฮิวก็ไม่เป็นไร อีกคนนึงคนนั้นน่าจะต้องไปไปบล็อกเขาแล้วนะคะอีกรอบหนึ่งอีกเฟสหนึ่ง เดี๋ยวต้องลองดูกัน มาละสามคน หนึ่งเครื่องสามคนมา เอ้าอีนี่ <laughs> ไปก่อนนะอย่ามาตามฉันล่ะอุ้ยตามฉันเลยเหรอ ฉีกสิคะรออะไร วิ่งฉีกเลย ตามเขามาเหรอ ว้ายมันสไลด์หนอนมา อุ๊ยโดนเลยหนึ่งแผล น่าจะด้ามืดแล้วแหละดูทรงแล้ว ไล่ต่อหรือเปล่าวะ โอ้ไม่ไล่ต่อด้วยเน้นอย่างงี้นี่เอง เน้นเก็บไอ้นี่เออขายแมงมุมมามึง เอ้าคนนั้นโดนอะไรอ่ะ เอ้าอีนี่ โดนวันฮิตเลย เอาว่ะเหยื่ออะไรต่อไป มันนี่มาเดี๋ยวเขาเออ อันนี้ทำลายโทเทมเหรอ อ้าวอ๋อเอา <laughs> ไม่เอาบุญโทเทมมา ไม่ทิ้งรอยเลือดแล้วก็ มาเดี๋ยวดูมหากรรมงานฮิวค่ะ เร็วมาก มาเดี๋ยวไปช่วยดีกว่า โอ้เดี๋ยวก่อนทางนู้นก็มาทางนี้ก็วิ่งมาวิ่งสวนเลย <laughs> วิ่งสวนเลยค่ะ สวนกระแสโดยไม่มีอะไรมากั้น ทางนั้นเขาแบบพยายามสู้เออพยายามตีอยู่ ส่วนเรานี่ หยุดหยุด ทำไงได้เนาะแบบว่าเออไม่ใช่พันธมิตรกันนะคะ มานี่มามานี่ หลบหน่อยหลบหลบมุมหน่อย เอาเร็ว อีดุง อะไรแล้วกูจะฮิวมึงไง แม่ง จะได้เล่นนานๆไม่เอาอีพวกนี้ โอ้แล้วทำไมนี่มันไล่คนนี้คนเดียวเนี่ย อ๋อไม่ใช่สิ อ้อยหลังเดาะเลยจ้า แล้วไล่เราต่อด้วย โอ๊ยโอ๊ยติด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  อีตุ๊กตาเวน <laughs> อีตุ๊กตาเวน โอ๊ยตรงนี้มันมีห้องบีนี่หว่า โอ๊ยทำไงดีเนี่ยไม้หมดแมปแล้วมั้ง หมดแมปแล้วแหละดูทรงแล้ว โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ โดนแขวนเลยค่ะเฟสแรก มันหาเตอนะน่ะตรงนั้นน่ะ ทุกคนต่างซ่อมเออ มันเน้นเข้าตู้แฮะ เดี๋ยวก่อนนะแล้วมาจุกตรงนี้ด้วย <laughs> ตุ๊กตาหิมะจังไรมากอะวันนั้น ดอกมาก โอ้ยระวังระวัง มันไล่ไปทางนู้นแล้ว มาช่วยกูสิ <laughs> เนี่ยพอเราฉันช่วยคนอื่นแล้วคนอื่นไม่ค่อยช่วยเรานะ เอาว่ะ เหนื่อยซะแล้ว แม่งเฝ้าเราเลยนะเนี่ยและตุ๊กตาคืออะไรเนี่ย โอ้ยตายนะเนี่ย คือให้คนเจ็บมาช่วยเนี่ยนะ กูอยากเหลือจะเชื่อนี่มันทีมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย ฉันเจอกับอะไรวะเนี่ย player ช็อกโกแลตหรือเนี่ย <laughs> ถ้าเล่นอย่างนี้ตายนะเนี่ย หรือคนหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปช่วยดีกว่า เราก็หนีมาสักไกลเชียว คนนั้นจุกอยู่ป่ะนะ โอเคน่าจะไปทางนู้นเออ ขออนุญาต เอ้า โอเคโอ้ยแล้วแม่งโซนตรงนี้หมดเลยนะ และอีนี่คือซ่อมอย่างเดียวโอ้ยตาย เดี๋ยวก่อนต้องช่วยบล็อกคนนั้นก่อน โอ้ยแม่งเอ้ย ฟื้นฟูตัวเองก่อนเลยเดี๋ยวตุย ตอนนี้บาดเจ็บสี่แล้วเนี่ย ต้องทำให้หายหน้ามืดก่อนอันดับแรกเลยอุ้ยตายแล้ว <laughs> บาดเจ็บสี่เอ้าทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย ทางลงเดี๋ยวลงก่อน เจ็บสี่กันหมดเลย เดี๋ยวหน้ามืดตายนะ โอ้เสร็จแล้ว เอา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  เอาแหละมาช่วยกันฮิวก่อน โอ้ยคนนั้นเจ็บอยู่อะระวังตุยนะน่ะ นั่นไงจริงด้วยตุย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมีคนน่าจะกำลังมา โอเคไปเดี๋ยวเราไปช่วยซ่อม ซ่อมคนเนี่ยแหละ เอาว่ะแม่งเฝ้าเลยเหรอ โอ้โซนแบบนี้เลยเหรอ ไม่ได้สิไม่ได้สิ มองไม่เห็นอะ <laughs> ฟรีแล้วหนึ่ง ไปแล้ว นั่นกูช่วยต่อเลย ต่อเนื่อง ไป <laughs> ไอ้ลุงเร็ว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 ไอ้ลุงเร็วเร็ว ลุง หลบเร็วหลบจุกหลบมุม <laughs> เฮ้ยคนนั้นคือมันน่าจะโดนตีอีกรอบหนึ่งตายแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยดีกว่า อันนี้ก็เปิดเปิดบ้านก่อน เดี๋ยวช่วยบล็อกให้ทีหนึ่ง โอเค <laughs> มาสิ <laughs> โอเครอด ถึงอาจจะมีหงุดหงิดบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ยอมไม่หิว โอเค เหนื่อยเพลีย เมื่อย แต่ quest เสร็จค่ะ และ see you